อีเลว คุณแม็ก ได้ยังคะเนี่ย คุณเฟยจะเป็นกล้วยตากแล้วนะคะ
ขออีกนิดนึงครับ ผมอยากได้ Golden Ratio อ่ะ
Golden Ratio Golden Ratio Golden Ratio อะไรล่ะคะ มีแต่หมา Golden เนี่ยจะเอาไหม ถ่ายเป็นปะคะเนี่ย
ไม่งอแงเสียคุณเฟยโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ
เออนี่คุณเฟยกับคุณแม็กเคยรู้จักกันมาก่อนปะคะเนี่ย
อ๋อก็ พอรู้จักกันบ้างครับ ไม่สิ เรียกว่าผมรู้จักยันนี่ดีเลย เจอกันครั้งแรกร้องไห้หนักมาก ตะโกนลั่นเลย บาลูอยู่ไหน บาลูอยู่ไหน
บาลูแกอยู่ไหนบาลู
หลงกับพ่อแม่เหรอ
หมาหาย เราเดินหาแล้วไม่เจอเลย
อ่ะ ทานนมไข่มุก หมาเธอสีอะไรเหรอ
สีน้ำตาล
อ่ะ เดี๋ยวเราช่วยหานะ
อืม อืม
อืมอื่นมาแล้วครับ
อ๋อ พี่ว่ารูปนี้ได้แล้วนะคะ
ก็ถ้า packaging มาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมรีบ retouch เก็บงานให้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ รูปใช้ได้บ้างไหมเอ่ย พอดีเห็นเหมือนตากล้องเนี่ยไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่เลยอะค่ะ ถ้ายังไงอยากถ่ายใหม่ก็บอกได้นะคะ
รูปสวยมากค่ะคุณเฟย ถ้าคุณแม็กแต่งรูปเสร็จเนี่ย พี่จะรีบส่งให้คุณเฟยโปรโมทเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ เพจหมามีเรื่องแววยินดีรับใช้นะคะ
ยินดีรับใช้อะไรกันล่ะคะ เพจร้านไหลขนาดนี้ ว่าแต่มานี่สิ คุณเฟยกับคุณแม็กนี่เคยมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ ถ้าไม่โอเคอะพี่เปลี่ยนตากล้องได้นะ
ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่เพื่อนเก่าหยอกเล่นกันนะคะ
โอ้ยโล่งอกพี่นึกว่าเป็นแฟนเก่ากัน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่โทรหาหัวหน้าแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ เป็นไงบ้างอะดูเจริญขึ้นนะ
นี่จะคุยกันดีๆไม่ได้ไง
คุยดีๆเหรอ กับคนที่ทิ้งกันไปอะนะ
ก็ถ้าวันนั้นเฟยฟังเราบ้างอะเราก็แค่อยากให้มันเป็นไปตามแผนที่เราแผนที่เรา
พอแล้วเธอเลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ปะพอเหอะ เธอเลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ปะว่ามันเป็นแผนของเราสองคนอะมันเป็นแผนของเธอคนเดียวเลยเว้ย แล้วเธอดูดิว่าตอนนี้บาลูป่วยแค่ไหนอะเธอเคยสนใจมันบ้างไหมอะ
เขารู้เว้ยเรื่องที่บาลูป่วยอะแต่เรื่องที่เธอลาออกจากงานมันเกินไปกว่าเฟย
มันเกินไปตรงไหนวะ เธอก็รู้ว่าเขารักบาลูเหมือนคนในครอบครัวเหมือนลูกเขาอะแล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องเธอป่วยบ้างอะเธอจะไม่ออกมาดูแลเหรอวะ
มันเกินไปว่ะเฟย
จะไปก็ไปสิ ไปเลย
อืม
ขอบคุณนะ
นี่นั่งมองหาอนาคตเหรอ
อืม จริงๆ อนาคตที่ไม่มีเธออะก็ดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้โห มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
แล้วนี่บาลูหายดียังอะ
บาลูเหรอจริงๆก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะ คอนโดเขาเป็น partner กับโรงพยาบาลสัตว์อะอะไรๆมันก็เลยดูง่ายขึ้น แล้วนั่นแหวนแต่งงานเหรอทำไมเอามาห้อยไว้ที่คออะ
ยุ่ง นี่เป็นคนขี้เสือกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ด่าเลยเหรอ
เออ
แหมก็คงไปขอสาวแต่งงานแล้วเขาก็ไม่ยอมรับอะดิก็เลยเอามาห้อยไว้ที่คอ แล้วไม่กลับบ้านไง
สิบเก้าถึงแล้ว BrompTon เนี่ย
อื
ข้างๆ ʙʀɪxᴛᴏɴ เนี่ย
ม ที่แท้ก็ลืมแฟนเก่าไม่ได้นี่เองก็เลยมาอยู่ใกล้ๆใช่ปะล่ะ
อืม ลืมคนที่รักอะ มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
งั้นเธออ่ะก็ขอโทษบาลูเลย บาลูอ่ะรอที่หน้าประตูทุกเย็นเลยรู้เปล่า
งั้นเขาขอโทษนะ ขอโทษ แล้วก็ขอแต่งงานด้วยได้ไหมอะบาลู พ่อขอแต่งงานกับแม่ได้ไหม
อืมสวมแหวนดิ รู้คำตอบแล้วนะ
ฮัลโหลว่าไงเนย
งานเรียบร้อยค่ะบอส รูปออกมาสวยมาก สินค้าปังนางแบบเป๊ะ แต่ว่าเมานิดค่ะ คู่นี้นะคะทะเลาะกันอย่างกับแฟนเก่าแบบพวกละคร
เดี๋ยวนะ แล้วนี่แกอยู่ไหนอะ
อยู่ BromptonPetFriendly ค่ะ
แถวไหน
ข้างๆ ʙʀɪxᴛᴏɴ เลยค่ะ
ใกล้รถไฟฟ้าไหม
ประมาณ 400 เมตรเองค่ะ
ห้องเป็นยังไง
ห้องหน้ากว้าง เพดานสูง 2.65 เมตร ทั้งสองโครงการเลยค่ะ
ขนาดนี้ละขายไปเลยโตโต
ʙʀɪxᴛᴏɴ Sukhumvit 107 คอนโด low rise wide space คอนโดหน้ากว้าง ทำให้คุณยิ้มได้กว้าง เพดานสูง 2.65 เมตร ความสุขแบบบ้านเดี่ยวที่เดียวในแบริ่ง ราคาเริ่มต้น 1.99 ล้านบาท BromptonPetFriendlySukhumvit 107 คอนโดของ Petlover ที่รักสัตว์เวอร์เวอร์ห้องหน้ากว้าง pet zone กว้าง คนเลี้ยงก็ยิ้มกว้าง ราคาเริ่มต้น 2.35 ล้านบาท